ดิฉันคิดว่า ท่านทักษิณไม่ได้เสื่อมมนต์ขลัง
ไม่มีแล้วครับสิ้นมนต์ขลังมันก็ลองใครไปคิดว่าท่านสิ้นมนต์ขลังดูดิ รับรองจะประสบความหายนะ อย่างที่ตัวเองไม่เคยประมาณ
ดิฉันคิดว่า ท่านทักษิณไม่ได้เสื่อมมนต์ขลัง ถ้าท่านทุกท่านดูในผลการเลือกตั้งนะคะแต่ท่านเดินทางไปหาเสียง9จังหวัดใช่ไหมคะแล้วก็ทุกท่านบอกว่า ชนะแค่ กี่จังหวัดนะ <laughs> 5-6 จังหวัดเนาะแล้วก็ที่เหลือเลยแพ้เนี่ยเพราะว่าเสื่อมมนต์ขลังแต่จริงๆแล้วถ้าไปดูในรายละเอียดของจังหวัดที่ท่านไปหาเสียงเนี่ยมีหลายจังหวัดที่เป็นจังหวัดท้าชิงแล้วก็เป็นจังหวัดที่ทางอบจเนี่ยไม่มีอบจเพื่อไทยมา20กว่าปี นะคะแล้วครั้งนี้ ทางเพื่อไทยสามารถที่จะ ล้มแชมป์แล้วก็เอาชนะในจังหวัดนั้นๆได้หลายแห่งนะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นจังหวัด หนองคายจังหวัดมหาสารคามจังหวัด นครพนมต่างเป็นจังหวัดที่ไม่มีพรรคเพื่อไทยเป็นอบจมา20กว่าปีครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะที่เราได้ที่นั่งอบจในจังหวัด
แต่ว่ามันมีบางจังหวัดที่ท่านทักษิณไปก็พลาดไปโดยน่าเสียดายอย่างที่เชียงรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เสียกำลังใจกับสมาชิกไปไหมคะ
ฉันคิดว่า ทางทุกท่านก็คงตั้งใจทำงานดูแลพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะแล้วก็มีทางสสพื้นที่ที่ทำงานหนัก ดูแลพี่น้องทั้งยามภาวะปกติแล้วก็ภาวะวิกฤตนะคะในช่วงโควิดในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมาทุกท่านก็ยังปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ก็ถือว่าก็ต้องเอาข้อมูลมาถอดบทเรียนกันว่าเกิดจากอะไรแต่ว่าก็เป็นจังหวัดที่เราท้าชิงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ยก็ทุกคนก็ยังมีกำลังใจดี
จอมยุทธก็คือจอมยุทธนะครับ ไม่มีแล้วครับสิ้นมนต์ขลังมันก็ลองใครไปคิดว่าท่านสิ้นมนต์ขลังดูดิ รับรองจะ ประสบความหายนะอย่างที่ตัวเองไม่เคยประมาณคาดการณ์หรือประมาณอะไรได้ไม่มีแล้วครับโอ้ยิ่งน่ากลัวครับ
จากวลีไล่หนูตีงูเห่าจนมาถึงว่าการเมืองท้องถิ่นอย่าให้คนนอกเข้ามายุ่ง
ครับ มันก็
อันนี้ได้คุยได้เคลียร์กันหรือยังคะ
โอ้ ก็มันไม่ต้องเคลียร์อะไร
ได้
มันไม่ต้องเคลียร์อะไรเป็นเรื่องปกติธรรมดา
คุยกัน
ถ้าโกรธก็โกรธต้องโกรธตั้งแต่สมัยท่านชลน่านแล้วที่ ใช่ไหมแล้วเป็นไงล่ะ ท่านก็ไล่หนูตีงูเห่าพอถึงเวลาปุ๊บอ้าวร่วมรัฐบาลมาท่านก็เชิญไปกินช็อกมิ้น ที่ อาคารตรงเพชรบุรีตัดใหม่อ่ะOAI อ่ะแล้วก็ไป มันอยู่ทุกอย่างมันมีมันเป็นบทบาท
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ